รถแล้ว
สวัสดีนะครับผม
ครับ
สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ ก็เจ้าของฝากขายนะครับสำหรับ อะไร
อ่ะเวลาเนี่ย
หลาน
อืม
สุทนฝากขาย
ใช่ครับ
สุทนนะสุทนฝากขาย เป็น Hilux D4D นะครับ
เปิดฝากระโปรงครับ
ตัวนี้ น่าจะ
ปี3 ปี
ตัวไหนวะเนี่ย
ปีไหนครับลง
ปี06ต้องบอกรถปี06ร้องด้วย คันนี้ก็4ประตูนะครับ ตัวนี้4ประตู
เนี่ยรุ่นเนี่ยไอ้เนี่ยดีอะไรเนี่ย
เนี่ยดีๆเนี่ย D4D ดีๆเนี่ย
ดีเอ็นดี
Hilux D4D ปี 06ราคา
ครับ 24 5ครับผม
245,000 245,000นะดูภายในที่สุทนเปิด
ได้ครับ
สุทน ฝากขายนะครับ โอ้ภายในแจ๋วอยู่เลยนะครับ นี่เบาะ เนี่ยถอดแล้วเปลี่ยนของผมได้ไหมเนี่ยเบาะเนี่ย <laughs> อยากเปลี่ยน <laughs> นี่นะครับ อันนี้ภายในนะครับผมเผื่อ ท่านใดสนใจนะครับ เป็นเกียร์กระปุก เกียร์กระปุกนะครับ
นี่ไปขี่คันนี้มา ไป
เนี่ยครับแม็ก
ดีแล้ว
เอ้ยเบาะหนังดีนี่หว่าข้างหลัง
หนังดีเปลี่ยนใหม่สุดยอด
โอ้ยแจ๋วถอด ป๋าแรกครับผมป่ะผมเอายกเครื่องเสียงลง <laughs> นี่นะเบาะเดิมข้างในนะอันนี้ภายในนะครับนี่245,000นะครับสำหรับคันนี้
แม็กครับปั๊มแมมโบ้
ปั๊มอะไรแมมโบ ไหน
ปั๊มแดงปั๊มแดง
ไม่มันอยู่ทางหน้าโน่นสุทนนี่มั่วจริงๆเลย ปั๊มธรรมดาปั๊มดิสเบรกครับ
แม็ก
แม็ก ขอฟังเสียงหน่อยเฮ้ย
ป๋าฟังเสียงเลยครับ
มีอะไรเอ้ยเดี๋ยวโดนมีกองอะไรวะเนี่ย
ฮะ
กองอะไรเนี่ย
เราซิ่งเปล่า
ให้โดน
นี่เหยียบกระเด้งเลย
เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับคันนี้ เอ้า อันนี้เสียงเครื่องนะครับ
ว่าต้องดึงที่นะไม่งั้นดึงน้ำมันเครื่องอะไรนะเดี๋ยวลองดึง
ไม่เอาเดี๋ยวมันกระเด็น
ได้เปล่า
เราไปโดนดึงน้ำฝาไอ้จุกน้ำมันเครื่องดูดิ
ได้
ไม่มีควัน
ไม่มีควันใช้ได้
ไม่มีกระสอบไม่มีกระเซ็น
ท่อมีด้วยเหรอ
มัน ไม่ดำมากนะครับ
ให้นพดลเช็คให้หน่อย สำหรับคันนี้นะครับตัวนี้ คันนี้นะรถปี06นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมไหมป๋า
พร้อมโอนพร้อมโอนเลย
พร้อมโอนเลยนะ
พร้อมโอนลอยเลย
พร้อมโอนลอยมาแล้ว
ฟังเสียงเลยครับ
ไม่ มันเป็นชื่อผม
อ๋อเป็นชื่อป๋า
เป็นชื่อผมอยู่
ครับ แต่ว่าพร้อมที่จะโอน
พร้อมโอน
ซื้อ245,000เนี่ยพร้อมโอน
ครับครับ
โอนอยู่กับใคร
โอนก็เดี๋ยวผมโอนลอยไปไง
อ๋อ
ผมยกเล่มโอนลอยให้เลย
ในเครื่องติดอยู่นะครับเปิดฝาน้ำมันเครื่องให้ดูไม่หลวมนะครับเครื่องใช้ได้นะครับ
ฟังเสียงวิทวิทวิท
โดนลองเบิ้ลนะ
ไปท่อไปท่อไปเองยอดแล้ว
เดี๋ยว โดนลองเบิ้ลได้ไหม
ได้ ก็เลย
ลองเบิ้ลให้ดูหน่อย
อย่าไปเร่ง
สอง
ผมไม่เคยเหยียบเหยียบเลยเหยียบเลย
สองสองสองเหยียบอย่าให้ตัวทนเหยียบจะพุ่งพรวดมานี่
2,000 รอบพอ
ใส่เกียร์เหยียบเลย
เปิดไฟดิลองเปิดไฟดิ โอเคไฟติดนะครับเลี้ยว
ไว้ผ่อนไว้ผ่อนเลยติดหมดนะระบบไฟ
ไฟเลี้ยวติดคันโน้นติดนะครับคันนี้ติดโอเค
ระบบไฟครบ
ตัวไหนสนใจก็ เบอร์ใครเอาเบอร์ใครดี
ผม
เบอร์สุทนเนาะ
084
084
495
495
1203
1203นะครับอันนี้วีโก้นะครับสำหรับตัวนี้
ต่อรองได้ครับ
นี่นะผม นี่ทางท้ายนะครับ สภาพก็โอเคนะครับใช้ได้เลยละ ขายเบิร์นวะเนี่ย
เบิ้ล
แล้วก็มีคันนะครับอันนี้ 245,000 นะครับสำหรับวีโก้4ประตูนะปี 06 แล้วก็อีกคันนี้นะครับคันนี้เป็น D-Max 4ประตูเหมือนกัน อันนี้ปีไหนป๋า
ปี04ครับ
04แต่นี่เป็นอีซูนะครับ D-Max ตัวนี้นะครับ รถเปิดฝา งัดออกมา เปิดพระอบพบกับเครื่อง
โอเครู้เดี๋ยวจัดการเอง
บึ้ม โอ้ยเครื่อง 3,000
สุดยอด
3,000 เทอร์โบ
เกียวโต้
เกียวโต้เหรอ
ออโต้ครับ
คันนี้
21 21 5
215,000
ครับ
D-Max นะครับตัวนี้ 215,000 นะครับ
ปี04ครับ
ปี 04 พร้อมโอนเหมือนกันนะป๋า
ครับ
พร้อมโอนนะครับคันนี้ก็พร้อมโอนเหมือนกัน
เขาบอกแล้วผมใช้ด้วย
พร้อมโอนแล้วก็พร้อมใช้เอาแล้วประดนจัดการ
รถพร้อมใช้เลยขี่ยาวๆได้เลย ไม่ต้องแต่งอะไรเลยสีบางๆรอบคัน
ไม่มีบุบนะป๋าเนาะ
ไม่มีบุกไม่มีชน
ไม่มีบุบไม่มีชน
รถบ้าน
บางรอบคัน
เสียงอะไรร้องวิดวิด เสียงโบร้องนะวิดวิด
โบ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 
มีเทอร์โบซะด้วยคันนี้ 215,000นะครับผม
เหมือนเดิมไหมชุบ
อ้าว เราไปโดนเช็ค เป็นไง ใช้ได้
ได้ สบาย ของไม่ออกของไม่ออก
พวด มาดู
ไม่มีนิ่มครับ
ไม่มีนะครับนิ่มนะจะได้ไม่ออก
ฝามีปัญหา
ฝามีปัญหานะครับ เครื่องตัวนี้ ปี04นะครับ D-Max ตัวนี้ปี04เดี๋ยวดูภายในหน่อย ยางก็ยังได้อยู่นะครับ อ้าวภายในนะครับผมโอ้ออโต้ดิ นี่นะครับเกียร์ออโต้นะครับผม นี่ อันนี้ก็คือภายในนะครับ อันนี้ภายในของ D-Max นะครับ เบาะไม่ขาดไม่อะไรนะครับสวยหมดใช้ได้นะครับผม
ปิดอันนี้ด้วยราคา
ราคา อันนี้เขาเรียกอะไรนะป๋าเนี่ย แคลรี่ อะไรก็ไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูก
เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดยังไงเนี่ย
ได้สิ เปิดตัวบนก่อน
โอ้สุทนงัดก่อนเลย ไม่ต้องฟังเสียง ได้นะครับมีอันนี้ให้ด้วยนะครับ 201,000 แคลรี่บอยเรียกไม่ถูก
ซิลลี่บอย
215,000นะครับสำหรับคันนี้ โดนเปิดไฟท้ายไฟหน้านะ
เปิดไฟแล้วใส่
เปิดถูกป่ะ งงเหมือนกันวะ
ดูเบรกท้ายถอย
เนี่ยไฟท้ายไฟติดด้วยพี่เอ เนี่ยมีไฟด้วย
นี่นะครับ
ไฟในด้วยนะ
ในไฟในนะครับติด
ถอยติดไหมพี่
ไฟติดหมด
ถอยติด เดี๋ยวดูไฟหน้าก่อน เปิดแก๊สได้เปิดแก๊สดังนะ ใช้ได้ แต่ดังนะครับ นี่ติดนะครับผมครบ พร้อมขับเลยนะครับผมคันนี้
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน
เลยครับ
D-Max เครื่อง 3,000 นะครับตัวนี้ก็ 215,000 นะครับติดต่อสุทนได้เลยเบอร์โทรอีกทีดิ
084 495 1203
084 495 1203 นะครับ
ราคาต่อรองได้
ราคาต่อรองได้ทุกคัน
ครับผม
สำหรับใครที่ต้องการรถ ราคานี้นะครับพร้อมใช้เลยมันพร้อมใช้นะครับก็ติดต่อหาสุทนได้นะครับผม
ไว้ใช้ เป็นบ้าน
ก็โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ